เห็นไปตามเลขพญานาคมาเป็นจั่งใดข่าวคราวข่าวสารของเลขพญานาคงวดนี้สิคือบ่
เอานี่ล่ะกำลังว่าสิเว้าสู่ฟังนี่ล่ะชมรมนาซิวกันยังว่า
อืม
อ่าสองงวดที่ผ่านมาให้ว่านาซิวแต่งวดนี้มีหลายหม่องหลายบอนที่ให้เลขมาแล้วก็มาตรงกันหลายเดิ
ตรงกับหลาย
ตรงกันหลายสำนักแล้วก็ตรงกับเลขพญานาคพร้อม
อืม
อีกต่างหากพญานาคก็ต้องถามทั้งพี่พญานาค
อืม
ทั้งนี้ที่ไปทั้งพญางูอย่างเดียวพญางูอยู่เทิงหัว
พญาครุฑพเอ้ยพญาครุฑกับพญานาคดิ
อืม
ฮะ
เอาอัน ไปมาเมื่อเช้านี่เพิ่นวางไดเนี่ยเลขพญานาค
ได้มาแล้วค่ะ ได้ ได้ทั้งสามโตทั้งสองโตเลย
เลขหยังเลขฝันบ่เลขหยังเพิ่นวางไดเนี่ย
เพิ่นว่าเพิ่นเสี่ยงเลขฝันอ่าเพิ่นว่างวดนี้เป็นเป็นปู่มาบอกอ่าคือจั่งที่เพิ่นบอกว่าอ่าที่ว่าปู่พญานาคขี่รถมอเตอร์ไซค์มางวดก่อนเพิ่นให้อ่า583เนาะกับ17บัดนี้เพิ่นก็เลยเขียนตัวนี้ล่ะไปเสี่ยงไว้แล้วก็มีมีเพิ่มมา43หางหนึ่งบัดนี้เพิ่นก็เพิ่นก็เลยว่าปู่มาบอกว่ามันสลับกันอยู่มันสิเป็น358งวดนี้ว่าซั่นแล้วก็มี17แล้วก็43แล้วเราเสี่ยงฝันว่าเรา มีมีผู้ชายมาไล่ยิงเราน่ะสองคนแล่นไล่ยิงสองคืนติดเลยว่าซั่นเราก็แล่นว่าซั่นแล่นไปหาคนหลายๆผู้ผู้ชายสองคนเพิ่นก็บอกว่าให้ตีนำแน่ว่ามันเป็นตัวใดจังซี้นะตีซอยกันเบิ่งบางคน
อืม
FC ก็บอกว่าถามอายุเรามานำแน่ว่าซั่นอายุเราน่ะสามสิบสองปี
อืมอะ
จ้ะ
อายุเจ้าของเลขเนี่ย
จ้ะเจ้าของตัวเลข เพราะว่าเพิ่นบอกว่าให้อ่าถามอายุมานำว่าซั่นหนูก็เลยถามอายุเรามื้อนี้ล่ะ อืม
บาดนี้คันสิมาวิเคราะห์แล้วเนาะจำได้ว่างวดที่ถูกสามตัวฝันว่าไล่ยิงคือกันนี่ฝันว่าคนไล่ยิงคือกันนี่
งวดที่เขาไอ้หกหนึ่งแปดนั่นบ่
แม่น
แม่น
ค่ะหกหนึ่งแปด
คนไล่ยิงคือกันนี่งวดต่อมาค่อยค่อยว่าแม่นคนไล่ยิงถูกระเบิด
ถึกระเบิด
นะครับ
งวดผิดน่ะถูกระเบิด
บ่บ่งวดงวดต่อมาก็ถือเก้าหนึ่งถึกระเบิด แล้วไฟมาแล้วถึกระเบิด
อ่า
งวดถึงระเบิดถึก
ถูกระเบิดเนี่ยบ่ถูกวะ
ถึงหนึ่งเก้า
คือค่ะ
โอ้โอ้
ถึงหนึ่งเก้า
เพิ่น
เลขงวดถูกระเบิด
แม่นที่ว่าเพิ่นให้เน้นหนึ่ง
ถูกหนึ่งเก้า
ครับ
เก้าอะนะ
งวดหลังมาบ่ถูก
บ่ถือ
งวดหลังมาถึกถึงอย่างถึกหนังติ๊ก
เนาะ หลุดหลุดสองงวดวะ
รุดสองงวดแล้ว
หลุดสองงวดแล้ว
สองงวด
หลุดสองงวดงวด
ครับรถสองงวด
ค่ะ
ที่หลุดที่ผมเสียเงินหลายๆนั่นเราฝันว่าถูกขีปนาวุธ
อืม
เอ่อบ่ฝันว่าได้ขี่เรือสุวรรณหงส์
บ่
ค่ะที่เพิ่นให้หกเจ็ดกับศูนย์สามน่ะ
อืม ครับ
ค่ะงวดนั้นล่ะ
ครับ
แต่ว่างวดนี้ฝันว่ามีคนมาไล่ยิง
มีผู้ชายมาไล่ยิงสองคนแล้วก็แล่นว่าซั่น
ครับ เพิ่นเพิ่นเอาหยังมาไล่ยิงเอาปืนบ่คือหนังติ๊ก
เอาปืนปืน ปืนมาไล่
ปืนเนาะ
ปืน
ยิงค่ะ
แต่ว่าคันเราฝันเห็นปืนแต่เก่ามันแม่นเด้
ครับ เรายิ่งถือบ่บาดนี้ในฝัน
จักได้ยิงบ่ได้ยิงบัดนี้ได้ยิงบ่
เพิ่นว่าได้ยิงอยู่แต่ว่าบ่
ถูกว่าที่นี่
บ่ถือเพิ่นแล่นหนีว่าซั่น
โอ้ยตกไกลแล้วเนาะผู้ขาบัด
จังวะ
ก็จังว่าก็ลองเบิ่ง
แต่หืออาจสิเป็นความฝันตีเป็นเลขบ่
เนาะ
โอ้ยความฝันที่เป็นเลขผู้ชายถือปืนกับปืนผู้ชายสองกับสองหาแล้วแหล้ว
ผู้ชายสองเด้ ห้าสองแปด
แม่น
แปดก็แปดปืนบ่
เออ
ปืนแป
ห้าสองแปดเด้ปืนเด้
แต่ว่าคืนที่สองมาฝันว่าไล่ยิงอีกได้บัดนี้แล่นเข้าไปหาคนหลายๆลูกปืน
เอาเอาฝันสองคืนเลยบ่
แม่นลูกปืนน่ะสะใส่คนว่าซั่นคนหลายๆน่ะยิงออกมาแล้วไปถือผู้อื่นน่ะแม่นบ่ถือเราแม่นว่าไปถือคนที่อยู่นำหลายๆ คนแล้วแล่นไปลี้นะไปลี้นำคนหลายๆน่ะ
อืม
ผู้ชายสองคนคือเก่าหั่นล่ะเพิ่นเลยถามว่าถืออ้ายบ่บ่บ่ถือแต่ว่าไปถือผู้ที่อยู่นำกันหลายๆคนน่ะไปถือเขาเจ้าว่าซั่น
แสดง บ่แม่นเราสิ
นอนเอเลดอาลาดอยู่ว่าซั่นแล้วว่า
บ่แม่นเราสิบอกเลขผู้อื่นถูกแต่เจ้าของซื้อบ่ถูกบ่เนาะบาดนี้เนาะ
อืม
ก็จังว่าเพิ่นก็เลยบอกว่าให้ให้ตี
เพราะฉะนั้นเราให้เราให้ตัวใดเราซื้อตัวกันโลดตัวใกล้เคียงล่ะโลด
อืม
ก็สิว่าจั่งซั้นแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่ดอกว่า ผู้ใดมักแม่นห้ามไว้ก็บ่ฟังดอกคันมัก
แม่น
คันพ่อโตมากเนาะ
เออคันว่าตัวมักเป็นจั่งซั้นเด้คนเรา
เพิ่นก็เลยว่าให้ตีซอยนำแหน่ว่าซั่นอั่นปืนกับผู้ชายสองคนนี่ล่ะว่าซั่นผู้ชายก็สิบ่เป็นห้าเป็นหกพู้นบ่
ผู้ชายเป็นไห้เป็นหอ
เนาะค่ะ
ครับ
ผู้ชายเป็นห้าเป็นหก
ปืนก็สิแปดเท่าตั่ว
อืม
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 อันนั้นคือตีความฝันเนาะ
ค่ะ
อืมมันก็
แต่ว่าเลขที่เขาใช้เลขที่เราให้มาน่ะ
นี่มีเท่านี้ เห็นบ่ค่ะ
เอาก็นั่นเองมันก็ยังมี58อยู่หั่นนี่
สามห้าแปดดิแม่นบ่
ก็คือเลขเลขเก่างวดที่แล้วตัวนี้ แต่สลับตำแหน่งกันซื้อ
ค่ะปู่ปู่บอกว่าสลับกันอยู่
เลขเก่าแต่ว่า ตีความฝันใหม่
อืม
ตีความฝันเอ้าคือว่าเพิ่นฝันว่าปู่มาบอกเป็นตัวซั่น
แพนปู่บอกว่านี่สลับงวดเมื่อกี้เพิ่นให้แปะอ่าแปะเนี่ยก็ห้าแปดสามเนี่ยงวดเมื่อกี้เนี่ย มันอยู่ในเนี่ยเพิ่นงวดนี้เพิ่นเลยบอกว่ามันเป็นสามห้าแปดงวดเนี่ย
อ่า อืม
อืม
สลับตำแหน่งกันอยู่
งวดงวดนี้น่ะ งวดนี้น่ะปู่มาบอกเป็นตัวเด้ซุงวดยังได้ตีเอาอยู่เด้ว่ามันป้ายทะเบียนรถทะเบียนลานบ่
อืม
แม่น
แต่ว่าอ่าปู่ขี่รถมาป้ายทะเบียนรถปู่แต่ว่างวดนี้ปู่บอกเป็นตัวนี่ล่ะ
แม่นเพิ่นบอกว่าเอาเลขสามไว้ข้างหน้าเลขห้าเลขแปดเพิ่นก็เลยเอามาให้เบิ่ง
นี่ล่ะน่าจับตามองมากเลยกะกะลองเบิ่งอย่าฟ้าวซื้อฟังมึงอีกจักงวดจังก่อน
อืม
ค่ะ
เนาะ
แมน
อย่าฟ้าวซื้อ
ครับ แม่นแม่นแม่น
มันอันตรายเกินไปหรือจั่งใดเฮือแต่เขาเลขนี่เด้อตามที่ไปตามหลายหม้องหลายบ่อนก็แล้วแต่คันได้ผิดนี่บ่ผิดเกินสองงวดงวดที่สามเข้าโลดเลขบ่ว่าจะเป็นเลขคำนวณหรือเลขไสก็แล้วแต่
อืม
โดยปกติ
โดยปกติโดยทั่วไปแล้ว
อื
นะนะ
ม อันนี้ของ
คันได้หลุดแล้วมันมีโอกาสเข้าเด้
พญานาคนี่ สองงวดเนาะเลขพญานาคของเฮา
หลุดสองงวดเด้
ค่ะ
ที่ที่หลุดมาเนาะ
สองงวด
แสดงว่างวดนี้น่าจับตาตัวสั่น
ก็จับตาไว้อย่าฟ้าวซื้อ
จะฝ่าวซื้อเพิ่น
คันคันคันว่าคันบ่มักคันบ่มั่นใจก็อย่าฟ้าวซื้อคันคันมักก็ลองหยิบลอตเตอรี่จักใบสองใบเบิ่ง
ค่ะ
อืมแต่ว่าผมบอกแน่เด้อบอกไว้ก่อนว่า
อืม บ่
ก่อนที่สิจับตานี่ให้ไปล้างมือก่อนเดี๋ยวมันสิแสบจับบักพริกมา
แต่เพิ่นก็บ่ค่อยอยากอ่าบอกเรื่องงวดนี้แต่ว่า FC ก็บอกว่าให้ตามเลขพญานาคให้แหน่ตามให้แหน่เพิ่นก็บ่อยากให้ FC เสียเงินจังซี่ค่ะเพราะว่ามันสองงวดแล้วว่าซั่น
ฟังไว้ก่อน
ความหมาย
ค่ะ
ผู้มักก็มี
อืม
อ่า เลขพญานาคอะผู้คนที่ติดตามคักๆ
ค่ะ FC ก็ ค่ะเพิ่นก็โทรมาบอกว่าตามให้แหน่ตามให้แหน่ว่าซั่นค่ะรอคือเก่าว่าซั่นแม่นบ่ถูกก็ก็บ่ได้ว่าเพราะว่ามันก็เป็นแนวทางเนาะเพิ่นว่า
เพิ่นถามมา แม่นบ่เพิ่นก็ถามมา
เอามาให้เบิ่ง
ค่ะ
บ่ได้บอกให้ไปซื้อ
อืม
เอ เอามาให้เบิ่งซื่อๆ
เอามาให้เบิ่งค่ะ
ให้พิจารณาเอานะไปง่ายๆพิจารณา
เด้นี่ เออ
บ่ที่จริงแล้วทางช่องเรานำเสนอตัวเลขก็บ่ได้ว่าอ่าสิบอกนั่นเนาะก็บ่ได้ว่าสิบอกว่าเออเอาไปซื้อเด้อจั่งซี้ก็บ่ได้ว่า
เอาไป
เออ
ดอก คือเราเอามาเบิ่งว่าเออมันแม่นบ่เป็นตาคือบ่ให้มีส่วนร่วม
เออ แม่น
เอาง่ายๆ
เงินจังซี่ค่ะเพราะว่ามันสองงวดแล้วว่าซั่น
ความหมาย
ฟังไว้ก่อน
ค่ะ
ผู้มักก็มี
อืม
อ่า เลขพญานาคอะผู้คนที่ติดตามคักๆน่ะ
ค่ะ FC ก็ ค่ะเพิ่นก็โทร
อืม
เพิ่นถามมา
มาบอกว่าตามให้แหน่ตามให้แหน่ว่าซั่นค่ะ
แม่นบ่เพิ่นก็ถามมา
อืม
รอคือเก่าว่าซั่นแม่นบ่ถูกก็ก็บ่ได้ว่าเพราะว่ามันก็เป็นแนวทางเนาะเพิ่นว่า
เอามาให้เบิ่ง
ค่ะ
บ่ได้บอกให้ไปซื้อ
อืม
เออ เอามาให้เบิ่งซื่อๆ
เอามาให้เบิ่งค่ะ
ให้พิจารณาเอานะไปง่ายๆพิจารณา
เด้นี่ เออ
บ่ที่จริงแล้วทางช่องเรานำเสนอตัวเลขก็บ่ได้ว่าอ่าสิบอกนั่นเนาะก็บ่ได้ว่าสิบอกว่าเออเอาไปซื้อเด้อจั่งซี้ก็บ่ได้
เอาไป
เออ
ว่าดอก คือเราเอามาเบิ่งว่าเออมันแม่นบ่เป็นตาคือบ่ให้มีส่วนร่วม
เออ
เอาง่ายๆว่า
แม่น
FC ทุกคนที่เบิ่งนี่ให้มีส่วนร่วมซะ
ครับ
เออเสียก็ให้ FC พี่ล่ะเสียผู้เดียวก็ได้ผู้เจ้าก็อย่ามาใส่คักนำ
อืม
FC คักหลายไอ้นำแอดมินหลาย
อืม
เออเว้าเว้าผิดให้แอดมินพี่ล่ะเสียเนาะ
โอ้
อืม
อืมบ่แม่นให้ FC เว้าผิดเออเพราะว่าโอ้ยตัวเลขมันบ่แน่นอน แต่ผู้หาอยู่จั่งซี้แต่ว่าในความโชคร้ายก็มีความโชคดีอยู่คือจั่งซี้บัดสิเว้าให้ฟัง
เอาเอาลงแล้วนะคะเนาะ
อืม
เอาลงก่อนก็ได้ครับ
ลงกันเนาะค่ะ
คือ FC เพิ่นจอบเบิ่งเราเนี่ยเนาะ
ครับ
เพิ่นเพิ่นเลือกเพิ่นเลือกอยู่ที่ว่าอ่าตัวนั้นตัวนี้โอ้เป็นตาถูกบ่ถูกเพิ่นเพิ่นวิเคราะห์ที่เพิ่นเบิ่งหลายคนเนาะเพิ่นเบิ่งไอ้หลายอาจารย์
ครับ
แต่ว่าเรานี่ไปเอาวัดใดซื้อโลด
อืม
ได้วัดใดมาโอ้คือเว้าทรงเป็นตาถูกก็ตึกอย่างเดียวเราก็ได้
ค่ะ
อาว่าเพิ่นคนมีโชคนี่ให้ว่าแต่กี้ขี่ปิกอัพเดี๋ยวนี้ได้ขี่มอไซค์
อืม
งวดต่อมาสิขี่ BM ว่าซั่นว่าสิเอาคักๆขี่ BM โลดว่าซั่นว่าหมายถึง
คันเพิ่น คันเพิ่นมั่นใจนี่เพิ่นสิเว้าครึ่งคางรถเลขตัวนั้นคนมีโชค
อา แต่หมายหมายถึง BMX ดิ
เบียร์เอกบอก
มัน BMW ดิ
โอ้ย
มักสู่สำนักเนาะคนมีโชค
เออเอาก็ลองพินิจพิจารณาอยู่แต่ว่าบัดนี้เนาะสิเว้าให้ฟัง มีมีหม้องหนึ่งเดี๋ยวนี้ที่เรากำลังว่าสิไปถ่ายทำเนี่ยไอ้ไอ้นี่คือเว้าสู่ฟังก่อน เลขเพิ่นให้มาถูกหลายงวดแล้วนี่ก็ได้คือกันกำลังว่าสิไปถ่ายทำ
ปาด
อีหลีเพิ่นให้ถูกมาแล้วหลายงวด
จักงวด
แต่เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์เที่ยเดะ
จักงวดแล้ว
แต่งวดนี้โอ้ยมันสิ7-8งวดแล้วบ่
ตั้งให้ถึกมานี่
แต่ให้ถูกมา7-8งวด แต่ว่ามันบ่ดัง YouTube บ่เข้าไปเลยเลยบ่ดังนะ
อืม
แต่ว่า YouTube เข้าไปจักสิเป็นไดมันก็น่าแปลกอยู่เดะคันคัน YouTube เวลาไปถ่ายถ้าดังขึ้นมานี่คนรู้หลายๆนี่เลขบ่ใครถูกบ่ใครถูกเพราะหยังผมมาวิเคราะห์แล้วก็สันนิษฐานแล้วว่า คนเรานี่บุญบ่สมพงษ์กันทุกคนเดะบ่มีผู้ใดสิมีโชคพร้อมกันเบิดเดะมันเป็นซั้น
คนมีโชคสิมีส่วนหน่อย
นะแม่น
คนมีโชคสิมีส่วนหน่อยครับ
คนมีโชคสิมีช่องหนึ่ง
เออ อ๋อเอาที่แน่ๆก็นั่งอยู่นี่แหละคนหนึ่งเอาคนมีโชค
เออเออ
คนไม่ดวงนะคนไม่โชคคนไม่
ครับ
อืม
ดวง
ส่วนส่วนหลายมาซื้อน้ำกันปุ๊บบัดนี้มันก็เลยกลายเป็นเลขบ่เข้า
มันดึงมันจองกัน
มันมันจองกัน
เออมันดึงกัน
อ่า
มันดึงกัน
วาสนาบุญญาบารมีคนเฮามันบ่คือกัน
บ่บ่
อืม
เพราะฉะนั้นก็
โอ้ อันนี้เสียอยู่ดอกนะเสียอีหลีเรื่องนี้
เสียต้องต้องต้องเสียจ้ะ
ครับ เสียได้ล่ะ
อืมบ่เสียจั่งใด
อืมถึงไหมแล้ว
มันสองงวดแล้วเด้
เออ
อ่า
สองวันละ
บัดบัดลอยไปซื้อเลขบ่คือหมู่ถูกจ้อย บัดซื้อเลขนำหมู่ไปเอามานี่บ่ถูกบัดนี้เอ้าก็จั่งใดก็สรุปทิ้งท้ายไว้จักนาทีละบุว่าแล้วก็ได้
เอาเอาโชว์อีกจักเทือหนึง
บ่แม่นไอ้ไอ้เรื่องของเรื่องอ่าแบต FC สิเบิดก่อนน่ะนะบ่แม่นหยังนี่
นี่ค่ะ
อืม
เอา
เอาก็สรุปนะครับเลขอ่าไอ้แซมเลขพญานาคนะครับงวดนี้ก็ถือว่าเป็นที่เด็ดอยู่ เพราะว่าปู่ให้มาเป็นโตเออปู่ว่าบอกเป็นโตซึ่งงวดนี้ก็
ตีความฝัน
ตีความฝัน
ครับ
อ่างวดนี้บ่ตีความฝันให้มาเป็นโตหรือปู่สิแก้โตให้หมู่เฮาบ่เออหรือหรือปู่สิโอ้ย
ครับ
ลูกหลานเสียไปสองงวดแล้วเอาขึ้นจังๆให้ลูกหลานขึ้นจังๆก็น่าว่าสิบ่ก็เลยให้เลขตัวนี้มาครับนี่ให้เลขชุดนี้มา
ก็มีสามตัวสามห้าแปดเนาะ
อืม ครับ
สองตัวมีหนึ่งเจ็ดสี่สาม
แม่น
ครับแต่ตัวที่ปู่บอกคือสามห้าแปด
ค่ะ
นั่นล่ะตัวเน้นคือสามห้าแปดเอาค่ะที่นี่พิจารณาเบิง
ครับ
แต่ก็มีอายุเพิ่นนำค่ะ
อืมอายุนำ
ครับ โอ้ย ไอ้แซมอายุยี่สิบสามนึงบอก
สามสองค่ะ
โอ้สามสองบอก
อ่าสามสิบสองสองสิบสามนั่นล่ะ
อ๋อ
หนูหนูเขียนถูกป่ะค่ะโอ้ยหนูเขียนผิด
ว่าเป็นหนังสองสามสามสองนั่นละ
อ่าอ่าเอา
เข้าใจตรงกัน
อืมนะ
เออ
อืมจะใส่ดุลพินิจนะครับ ใส่วิจารณญาณในส่วนฝันไผฝันทุกคนเด้แต่ว่าไผสิฝันแม่นบ่แม่นผู้ใดสิฝันในกรณีจังได
ครับ อืม
มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าให้ใส่สติดีๆใส่วิจารณญาณในการรับชมถือผิดก็อย่าว่ากันเฮานำเสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้น
ครับครับผม
เนาะอ่ะโอเค
ครับ